เมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของไข่นะคะ แครอทค่ะ กะหล่ำปลี แล้วก็หอมซอยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะได้เป็นเมนูอะไร ค่ะ ให้เราเอาน้ำมันตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปผัดค่ะ ค่ะ เราจะผัดไข่จนไข่สุกเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราผัดไข่จนสุกแล้วนะคะ เราก็จะตักพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็นำต้นหอมกับกระเทียมลงไปผัดนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่กะหล่ำปลีลงไปเลยนะคะ แล้วก็แครอทค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสกันเลยนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ เราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ไข่ที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่หอมซอยที่เราเหลือนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูของเราในวันนี้นั่นก็คือ ไข่ผัดกะหล่ำปลีนั่นเองค่ะ